สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับ Exclusive Car Rental นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Mercedes-Benz C-Class C220d Avantgarde นะครับ ปี 2024 นะครับ ค่าตัวอยู่ที่ 2.73 ล้านบาทนะครับผม วันนี้มีอะไรบ้างเราจะพามาดูรีวิวนะครับ ภายนอกรอบคันแล้วก็รีวิวภายในนะครับ เบื้องต้นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก่อนตัดสินใจทำการเลือกซื้อหรือจะมาทำการเช่ากับเราก็ได้นะครับ โดยเจ้า Benz C220d คันนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะครับ ขนาด 2.0 ลิตรนะครับ แล้วก็มีตัวมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กมาให้ด้วยนะครับผม แรงม้าอยู่ที่ 200 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 440 นิวตันเมตร โอเคมาที่ด้านหน้ากันเลยนะครับ ด้านหน้าก็ดูโฉบเฉี่ยวสวยงามนะครับ เริ่มที่ไฟหน้ากันก่อน ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็เป็นรูปทรงแบบใหม่แล้วนะครับผม โดยที่ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นเปิดปิดไฟอัตโนมัตินะครับผม แต่ว่ายังไม่มีตัวAdaptive LED มาให้นะครับ ก็คือหลบหลีกหรือว่าหลีกเลี่ยงแสงที่จะให้โดนคันข้างหน้ายังไม่มีมาให้นะครับผม ต่อมามาที่ตัวกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าก็ดูโฉบเฉี่ยวสวยงามนะครับ ดูสปอร์ตมากขึ้นมาพร้อมกับลายขอบโครเมียมนะครับผม มีโลโก้เบนซ์ให้ 2 โลโก้นะครับ ตรงกลางนี้ก็จะเป็นโลโก้เบนซ์ขนาดใหญ่เลยนะครับ ส่วนด้านบนก็เป็นอันเล็กนะครับผม แล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้เซ็นเซอร์กะระยะนะครับ แล้วก็เตือนกันชนด้านหน้ามีมาให้ แต่ว่าจะยังไม่มีกล้องมองหน้ามาให้นะครับผม มาที่ด้านข้างนะครับ เริ่มจากล้อก่อนเลยล้อขนาด ใหญ่นะครับ ขนาด 18 นิ้วนะครับผมแม็กนี่เป็นสีเงินสวยงามดูเป็นสปอร์ตนะครับ เห็นโลโก้เบนซ์นะครับ ยางที่ให้มานะครับ กับตัวรถเป็นแบบ run flat ด้วยเนาะ ต่อมานะครับ เราก็มาดูที่ด้านข้างเนาะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ ไฟเลี้ยวขนาดยาวเลยนี่มีมาให้นะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างแล้วก็มีตัว blind spot มีมาให้เหมือนกันนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงคือตัวกระจกมองข้างของเขาเนี่ยครับก็จะมีตัวไฟส่องสว่างมาให้นะครับ เป็นโลโก้เบนซ์ส่องลงที่พื้นเนาะเป็น welcome นะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยจะเห็นชัดตอนเช้าอาจจะไม่เห็นนะครับ เพื่อที่จะ ให้เรามองเห็นทางเวลาไปจอดที่มืดๆอะไรเงี้ยครับมีให้ทั้งสองข้างเลยนะครับของตรงกระจกมองข้างประตูจับนะครับผมที่จับประตูถ้ากุญแจอยู่ใกล้เนี่ยเราสามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้นะครับมีมาให้ทั้ง4บานเลยอันนี้ดีมากนะครับสามารถ กดล็อกได้ทั้ง4บานแล้วก็ปลดล็อกแบบ keyless ด้วยนะครับเอามือสอดเข้าไปรถก็ทำการปลดล็อกให้ ได้ทั้ง4บานเหมือนกันเดี๋ยวผมมาลองดูบาน ประตูหลังให้ นะครับลองเอามือสอดเข้าไป เป็น keyless ทั้ง4ประตูเลยนะครับถือว่าให้มาคุ้มค่ามากนะครับในส่วนนี้ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านขวาของตัวรถนะครับผมน้ำมันที่เติมเป็นดีเซลได้เลยนะครับดีเซลธรรมดาได้เลยนะครับก็กดเปิดตรงนี้และฝาถังก็จะเปิดให้นะครับข้างในจะไม่มีที่เปิดเนาะเวลาเปิดก็ให้พนักงานของที่ปั๊มเขามาเปิดให้ตรงด้านนอกได้เลยนะครับส่วนตรงนี้ก็จะมีบอกข้อมูลของเกี่ยวกับ ลมยางหรืออะไรอย่างนี้จะอยู่ตรงฝาถังน้ำมันทั้งหมดเลยนะครับผมมาที่ด้านหลังนะครับเริ่มจากไฟท้ายก่อนไฟท้ายเป็นแบบคาดยาวมานี่เลยนะครับมีไฟถอยหลังนะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้นะครับ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์6จุดนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ของรุ่นนี้จะมีแค่กล้องมองหลังเนาะยังไม่มีกล้องมอง360นะครับกล้องเขาก็จะซ่อนอยู่เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยกล้องก็จะโผล่ทำงานออกมานะครับโลโก้เบนซ์นะครับอยู่ตรงนี้ตรงกลางนะครับผมที่สำคัญที่สุดก็จะมีตัว kick sensor นะครับมีมาให้นะครับ kick sensor เราใช้โดยการที่เราเตะผ่ากลางเข้าไปตรงระหว่างโลโก้นะครับเตะเข้าไปข้างใต้นะครับเวลามีกุญแจอยู่ใกล้เนาะฝาท้ายเขาก็จะเปิดตอนปิดก็เตะปิดนะครับวิธีการเปิดทำได้อยู่หลักๆ4วิธีเนาะก็คือเปิดจากด้านในนะครับเปิดจากตัวรีโมทนะครับแล้วก็เปิดจาก ด้านท้ายเขาแล้วก็ kick sensor นะครับมีอยู่4วิธีโอเคข้างท้ายก็มีขนาดใหญ่มากนะครับสามารถเก็บสัมภาระได้นะครับไม่สูงแต่ว่าลึกเข้าไปข้างในเนาะแล้วก็เบาะสามารถพับได้ 60-40 นะครับมาพับตรงนี้ได้เราดึงปุ๊บเบาะเขาก็จะพับเข้าไปข้างในนะครับของสองฝั่งก็จะแยกกันเนาะแล้วก็ข้างใต้นะครับมี ยางไหมยางอะไหล่ยางอะไหล่ไม่มีมาให้นะครับแต่ว่ามีที่เก็บของนะครับข้างล่างได้อีกพอสมควรเลยเนาะ โอเคส่วนตอนปิดก็สามารถปิดได้ตรงนี้เหมือนกันนะครับก็จะมีให้ปิดอย่างเดียวหรือจะปิดและล็อกด้วยนะครับเราปิดอย่างเดียวหรือว่าตอนปิดจะ kick sensor ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับต่อมาเดี๋ยวเราไปลองนั่งข้างในดูนะครับของผู้โดยสารตอนหลังก่อนเนาะประตูก็ เปิดได้กว้างพอสมควรเนาะเดี๋ยวผมลองเข้าไปก่อนผมสูงประมาณ180ต้นๆเนาะ อ่ะ เข้ามาแล้วอันนี้ก็คือข้างหน้าเราเนี่ยนะครับก็คือปรับนั่งตามจริงเลยนะครับข้างหน้ามีคนนั่งทั้งสองฝั่งเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งจริงๆเลยที่เรานั่งกันนะครับพื้นที่ headroom เหลือนะครับ legroom ก็เหลืออยู่พอสมควรนะครับถือว่านั่งสบายอยู่นะครับแต่ตัวเบาะเขาก็จะเป็นเบาะหนังนั่งสบายเนาะดูที่พักแขนก่อนนะครับเอาที่พักแขนลงมานะครับแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะครับกด2จังหวะเนาะมีที่วางแก้วน้ำให้2แก้วนะครับผม โอเคพอเอาที่พักแขนลงมาแล้วเราก็ลองนั่งดูถ้าเดินทางไกลก็ สามารถนั่งได้เลยนะครับ นั่งได้จริงไกลๆได้เลยนะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยก็เขาทำมีขนาดบานใหญ่อยู่นะครับทำให้เรารู้สึกไม่อึดอัดเวลานั่งเนาะมีไฟอ่านหนังสือมาให้นะครับ เป็น LED ด้วยนะครับสองฝั่งเลย โอเค เป็น dim light แบบ LED นะครับ ไฟอ่านหนังสือตรงนี้มีที่จับแล้วก็มีที่แขวนมาให้ที่เก็บของมีให้สองฝั่งนะครับ ตรงนี้จะไม่มีที่ชาร์จนะครับ ตรงแผงตรงนี้เนาะมีแอร์มาให้นะครับ เป็นแอร์ที่ อิงจากผู้โดยสารตอนหน้านะครับแอร์มีให้2ช่องเนาะ ที่วางของที่วางแก้วน้ำนะครับ ที่วางแก้วน้ำมีมาให้สามารถวางแก้วน้ำได้2แก้ว แล้วก็ มีลำโพงมาให้นะครับสองฝั่ง โอเค เรามาอยู่กันที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเริ่มจากตัวพวงมาลัยก่อนนะครับพวงมาลัยเป็นหนังนะครับ ผมวัสดุตรงคอนโซลก็เป็นแบบบุนุ่มนะครับ แล้วก็มีลายตัวลาย Kevlar ด้วยนะครับ สวยงามเลยนะครับผม ส่วนตัวพวงมาลัยนะครับ เริ่มจากพวงมาลัยก็คือด้านขวาเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับตัว ระบบ Cruise Control นะครับของ Benz C-Class ตัวนี้นะครับ จะยังไม่มีเป็น Adaptive Cruise Control เนาะจะมีมาให้เป็นแบบ Cruise Control อย่างเดียวยังไม่ถึง จุดหยุดนิ่งนะครับผม แล้วก็เราก็มาเล่นตรงนี้ได้ด้วยมีปุ่ม Home นะครับ สามารถเป็น shortcut ที่จะเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอนะครับ อย่างตอนนี้เป็นสปอร์ตอยู่ ถ้าเราเลื่อนมันจะเป็นแบบสัมผัสด้วยนะครับ เราเลื่อนไปเนี่ยมันจะมีให้เลือกหลายแบบเลย แล้วก็ถ้าเลือกผมเลือกคลาสสิกอ่ะลองกดโอเคปุ๊บหน้าจอก็จะเปลี่ยนรวมทั้งตัวหน้าจอกลางนี้ด้วยนะครับ ก็จะเปลี่ยน เป็นรูปแบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับผมส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับควบคุมเรื่องเครื่องเสียง รับสายวางสายนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงปิดเสียงเป็นของควบคุมเกี่ยวกับ media ต่างๆ รวมถึงปุ่ม Home ก็มีมาอยู่ฝั่งนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมต่อมานะครับปุ่ม Start เครื่องดับเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ Engine Start Stop เนาะแล้วก็ ปุ่มข้างล่างนี้ก็จะเป็นตัว Auto Brake Hold นะครับ เปิดปิดตรงนี้ได้นะครับ ระบบ Engine Start Stop ของคันนี้ที่มีมานะครับ ก็คือเวลาเรา จอด ติดไฟแดงหรือว่ารถจอดอยู่กับที่นะครับ ระบบก็จะ เบาเครื่องยนต์ลงนะครับ ให้เครื่องยนต์เดินเบาเพื่อที่จะประหยัดพลังงานประหยัดน้ำมันนะครับ ซึ่งคันนี้เป็นน้ำมันดีเซลด้วย และมีระบบนี้มาช่วยด้วยก็เลยทำให้สามารถประหยัด น้ำมันได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ประหยัดจริงนะครับคันนี้แล้วก็ ระบบ Engine เนี่ยตอนที่เขาเบาเครื่องลงนะครับ แล้วก็เราเหยียบคันเร่งหรือเตรียมตัวที่จะ ออกรถต่อไปอย่างเช่นไฟเขียวแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ระบบที่จะมาช่วยตัวเครื่องยนต์ให้ติดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่เขามีมาให้ลูกเล็กๆเนี่ยนะครับ จะมาช่วยในส่วนนี้เนาะต่อมานะครับ เรามาที่ตัว แผงแอร์ก่อนนะครับ แผงแอร์ก็จะเป็นเหมือนตัวใบพัดเครื่องบินนะครับ แล้วก็มีมาให้คือ5จุดนะครับ 5 ช่องนะครับ ก็ แอร์จะเป็นแยกอิสระซ้ายขวานะครับของผู้โดยสารตอนหน้าเนาะก็คือ shortcut แอร์จะอยู่ตรงหน้าจอนี้เลยนะครับ ก็คือแยกอุณหภูมิกันได้มาที่หน้าจอกลางนะครับ เด่นชัดเลยนะครับ เป็นหน้าจอรูปแบบใหม่ของ Mercedes-Benz นะครับ รูปแบบนี้ก็จะเป็น อาจจะนำเข้ามาใช้กันเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ เป็นหน้าจอกว้างแล้วก็ยาวลงมาอย่างนี้นะครับทำให้ดูใหญ่ขึ้นดูสวยงามโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับหน้าจอเนี่ยนะครับขนาดอยู่ที่ 11.9 นิ้วนะครับ ส่วนหน้าจอมาตรวัดนี้จะอยู่ที่ 12.3 นิ้วนะครับ ซึ่งให้มาเป็นขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะครับ ฟังก์ชันที่มีในหน้าจอก็จะมีเกี่ยวกับตัวเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ คันนี้ก็คือสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จเนี่ย สามารถดู Apple CarPlay หรือ Auto Android เชื่อมต่อได้ผ่าน เป็นแบบไร้สายเลยนะครับ ไม่ต้องใช้สายใดๆเลยนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้แบบไร้สายแล้วเนาะตัวนี้ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพวก Comfort อะไรครับ ปรับแต่งพวกไฟ Ambient Light นะครับ Ambient Light คันนี้สามารถปรับแต่งได้ 64 เฉดสีเลยนะครับ มีมาให้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเนาะ เนี่ยมีมาให้หมดเลยนะครับ เป็นสีแบบสีหลากสีหรือสีเดียวนะครับ เราก็เลือกได้นะครับ เลื่อนเลือกสีได้เลยนะครับ สีมีให้เยอะนะครับ แต่ว่าอันนี้มันสว่างอยู่อาจจะไม่เห็นชัด ถ้าตอนคืนจะสวยมากนะครับ Ambient Light มีมาให้เป็นขอบตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็ตรงประตูข้างนะครับ มีมาให้ทั้งหมดเลย แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะยังเห็นไม่ค่อยชัดเนาะ ต่อมาก็จะเป็น Dynamic นะครับ การปรับระบบการขับขี่นะครับ Dynamic เราก็มาเลือกตรงนี้เนาะ เป็น Eco Comfort แล้วก็ Sport แล้วก็ Individual นะครับผม เราสามารถมาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ หน้าจอเขาก็จะขึ้นโชว์นะครับ แต่ว่าค่าตั้งค่าเสร็จก็แนะนำเป็น Comfort ไว้ก่อนนะครับผม ต่อมาก็จะมีกล้องนะครับ คันนี้มีระบบ parking ช่วยถอยจอดเข้าซองมาให้ด้วย แล้วก็เป็นกล้องมองหลังเนาะ กล้องมองหลังกับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผม แต่ยังไม่มีกล้อง 360 องศาที่บอกนะครับ ระบบ parking ต่อนะครับ ก็ถ้าเรามันมีช่องเนี่ย ช่องก็จะขึ้นมาด้านข้างทั้งหมดนะครับ เราก็กดเลือกช่องที่เราอยากจอดได้เลย ตัวรถก็จะ เริ่มทำงานนะครับ ก็จะสั่งการให้เราเข้าเกียร์เหยียบเบรกตามที่เขาบอกเนาะ โอเค อันนี้ก็คือระบบ อันนี้ก็คือตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอก็มีประมาณนี้เนาะ อุณหภูมิแอร์อยู่ข้างล่างนะครับ เปิดปิดเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็ต่อมามาที่ตัวด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะมี wireless charge มาให้ 1 ช่องนะครับ อยู่ตรงนี้แอบอยู่ข้างล่างนะครับ โอเค อันนี้ก็เปิดปิดได้นะครับ ดันเปิดดันปิด จะปิดก็ได้เนาะ จะเปิดก็ได้นะครับ สามารถวางแก้วน้ำได้ 2 แก้วเนาะ แล้วก็จะมีตัว wireless charge มาให้ชาร์จมือถือวางได้เลยตรงนี้นะครับ USB-C มีมาให้ 1 จุด แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นที่ชาร์จกุญแจนะครับ วางกุญแจได้เหมือนกัน 2 ตำแหน่งนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เก็บของเล็กน้อยนะครับ เป็นแบบ butterfly ด้วยนะครับ มี USB-C ให้อีก 2 ช่อง ผู้โดยสารตอนหลังที่ไม่มีด้านหลังตอนแรกเนาะก็เอามาใช้ร่วมกันกับ ผู้โดยสารตอนหน้าตรงนี้เนาะ เราก็สามารถเก็บของได้เล็กน้อยแล้วก็ชาร์จแบตได้นะครับ เป็นแบบ butterfly นะครับผม กระจกตัดแสงเป็นแบบอัตโนมัติเนาะ ด้านบนก็ ไฟเป็นแบบสัมผัสไหมด้านหน้า โอเค ไฟเป็นแบบ LED dim light นะครับ เป็นสัมผัสด้วยเนาะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเปิดไฟห้องโดยสาร ปิดไฟห้องโดยสารทั้งหมดนะครับ เปิดไฟห้องโดยสารตอนหลังนะครับ แล้วก็มี SOS ของ Mercedes-Benz นะครับ อยู่ตรงนี้ ต่อมามาดูตัวม่านบังแดดนะม่านบังแดด โอเค มีตัว ไฟส่องสว่างให้ด้วยนะครับสำหรับคนผู้หญิงที่บางทีต้องการแต่งหน้าบนรถเนาะ แล้วก็สามารถปรับบังแดดมาได้ด้านข้างด้วยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ ตัว C220d มีมาให้ก็คือตัว Memory Seat นะครับ มีมาให้ 2 ฝั่งนะครับ ตอนหน้านะครับ เบาะเป็น Memory Seat นะครับจำได้ 3 ตำแหน่งนะครับ มีให้ด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็ปรับขึ้นปรับลงได้ ตัวเบาะไฟฟ้าทั้งคู่เนี่ยนะครับ สามารถปรับได้ 12 ทิศทางเลยนะครับ ทั้งหมด ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาลองระบบที่เป็นระบบช่วยถอยจอดนะครับ Parking Assistant ของตัว Mercedes-Benz นะครับว่า ทำงานยังไงนะครับอันนี้เราก็มาที่ลานที่มีช่องจอดเยอะๆนะครับ โอเค พอเราเจอช่องจอดแล้วเราลองมากดนะครับ ตรงนี้นะครับตัว P นี้นะครับที่เป็นรูปกล้อง เขาก็จะคำนวณหานะครับ เดินหน้าต่อเพื่อเริ่มค้นหารถนะครับเขาก็กำลังค้นหาที่จอดที่อยู่ใกล้เคียงกับเรานะครับ โอเค อันนี้ก็คือเราขับมาเรื่อยๆนะครับเขาหาที่จอดเจอมันจะขึ้นรูปช่องนี้นะครับ ถ้ามีหลายช่องเราก็คลิกเลือกนะครับ แต่ว่าอันนี้เรามันขึ้นช่องเดียวนะครับเขาก็บอกเริ่มการทำงานโดยการกดปุ่มนี้นะครับเราก็กดปุ่มไปเขาก็จะทำงานอัตโนมัติแล้วอันนี้ผมปล่อยพวงมาลัยนะครับ ปล่อยเบรกแล้วนะครับผมเขาก็จะเริ่มถอยนะครับ เริ่มถอยเข้าช่องนะครับผม โอเคเขาถอยเข้ามานะครับ เอาด้านท้ายเข้ามาให้แล้ว โอเค โอเค พอเรียบร้อยแล้วเขาก็จะขึ้นว่าให้เราจับพวงมาลัยเนาะและเขาก็จอดรถให้เราเรียบร้อยเป็นอันจบครับ เราก็มาอยู่ในช่วงทดลองขับกันนะครับ กับเจ้า Mercedes-Benz C220d Avantgarde ปี 2024 นะครับผม ความรู้สึกแรกเลยก็คือช่วงล่างนะครับของตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มนวลนะครับ เหมาะกับ ครอบครัวนะครับ เดินทางไปไกลๆเนี่ยก็จะขับค่อนข้างสบายเลยทีเดียวนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ เหยียบเร่งก็มา เหยียบเร่งก็มาเลยนะครับ ก็คือตอบสนองกับเท้าเราได้ดีมากๆนะครับผม ส่วนเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็ตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีเสียงเครื่องยนต์เข้ามานะครับ มีเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆสำหรับตัวรถที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยถือว่าเข้ามาน้อยมากๆเลยนะครับ เก็บเสียงภายนอก เก็บเสียงลม เก็บเสียงรถ ข้างนอกนะครับ เก็บเสียงได้ดีนะครับ ตามสไตล์แบบฉบับของเบนซ์อยู่แล้วนะครับผมพวงมาลัย control ก็ค่อนข้างที่จะคมนะครับ ก็ไปตาม ที่เราต้องการได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมลองเร่งให้ดูอัตราเร่ง อัตราเร่งดีมากๆนะครับ อันนี้เราอยู่กันในโหมดที่เป็นโหมด Comfort นะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตดูนะครับ โอเค โอ้โหแตกต่างกันเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็เห็นได้ชัดเลยพอเป็นโหมด จาก Comfort มาเป็นสปอร์ตเนี่ย ตอบสนองกับเราได้เร็วมากขึ้นนะครับ เหยียบคันเร่งก็คือแตะนิดเดียวก็คือพุ่งเลยนะครับ รถพุ่งพร้อมที่จะทะยานไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับผม แต่ว่าแนะนำก็คือเราใช้งานทั่วไปใช้งานในครอบครัวในเมืองทั่วไปก็ เปลี่ยนเป็นโหมด Comfort หรือ Eco ธรรมดาก็พอนะครับโอเคนี่เรามาจอดติดไฟแดงนะครับโอเคพอเราผ่อนคันเร่งเนี่ยเครื่องยนต์ก็จะเดินเบาลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับมันอาจจะมีสั่นๆหน่อยนะครับแต่ว่าเป็นเครื่องยนต์เดินเบาพอออกไปเครื่องยนต์ก็จะเริ่มกลับมาทำงานอย่างที่บอกก็คือใช้ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าลูกเล็กเนี่ยนะครับมาเป็นตัวสตาร์ทให้นะครับจะได้ไม่ลดการสิ้นเปลืองตัว น้ำมันนะครับลดการสิ้นเปลืองของน้ำมันนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนโหมดมาเป็นโหมด Eco นะครับ ก็อาจจะอืดนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้อืดมากก็ใกล้เคียงกับโหมด Comfort เลยนะครับ ตัวแอร์ก็ไม่ได้แบบเย็นน้อยลงนะครับตัว Eco ของตัว Mercedes-Benz นะครับโหมด Eco ครับก็ ปกติลื่นไหลนะครับถ้าสำหรับความรู้สึกส่วนตัวผมชอบโหมด Eco สุดเนาะถ้าเทียบกับ Comfort แล้วผมชอบโหมด Eco สุดเพราะว่ามัน ขับง่ายดีครับคุณผู้หญิงหรือว่า คนที่ฝึกขับรถใหม่ๆเนี่ยก็ถือว่าขับง่ายกว่านะครับก็คือรถมันจะแบบค่อยๆไปเรื่อยๆเนิบๆอะครับไม่กระโชกโฮกฮากแล้วก็ตอนเราผ่อนคันเร่งเนี่ยมันก็ เหมือนโฮไว้นะครับเนี่ย มันก็จะเวลาเราถอนคันเร่งเนี่ยตัวรถมันก็จะเหมือน ชะลอตัวได้มากกว่าแล้วก็เขามีตัว paddle shift มาให้นะครับสองฝั่งนะครับตรงนี้เนาะเป็นเกียร์มาให้ถึง9 speed เลยนะครับมี9 speed เลยก็ถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวอัตราการทดเกียร์ของเบนซ์ก็คือ smooth ลื่นไหล ปกติเลยนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีอยู่แล้วในส่วนนี้นะครับผมวิสัยทัศน์การขับขี่นะครับก็ กระจกทั้งสองบานหน้ากับบานข้างเนี่ยครับก็ถือว่าบานใหญ่นะครับมองได้โล่งตานะครับแต่ว่าตัวรถก็อาจจะเตี้ยหน่อยนะครับเป็นทรงสปอร์ตหน่อยนะครับมันก็เลยทำให้เรา กะระยะขอบอะไรเงี้ยอาจจะยากนิดนึงนะครับก็อยู่ที่ความคุ้นเคยด้วยเนาะตัว blind spot ก็ทำงานปกตินะครับ blind spot มีมาให้ทั้งสองฝั่งแล้วก็มีตัวเสียงแจ้งเตือนด้วยเวลามีรถอยู่ด้านข้างเรานะครับ เราก็ มาจอดติดไฟแดงแล้วพอเราจอดติดไฟแดงเนี่ยตัวเครื่องเขาก็จะเดินเบาขึ้นทันทีนะครับเป็น engine ตัว stop ก็จะเข้ามาทำงานเนาะส่วนการใช้ auto brake hold ทำยังไงนะครับ auto brake hold คือเวลาเราเบรกเสร็จแล้วเราไม่อยากเข้าเกียร์ P หรือเกียร์ N เราก็เหยียบเบรกไปทีหนึ่งหนึ่งครั้งจึ๊กคำว่า hold ก็จะขึ้นมานะครับแล้วเราก็ปล่อยคันเร่งได้เลยตอน รีวิวข้างในนะครับเราลืมบอกไปนะครับก้านเกียร์นะครับของ Mercedes-Benz ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับอยู่ด้านขวามือตรงหลังพวงมาลัยนะครับก็คือมีเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D ปกติเลยนะครับเกียร์ P ก็คือกดลงไป1ทีนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดู พอจอดปุ๊บ โอเคเรากดไปที่ก้านตรงนี้เลยนะครับก้านเกียร์เขากดลงไป ก็จะเป็นเกียร์ P แล้วนะครับเข้าเกียร์ P ถ้าเกียร์ N เราก็คือ เหยียบเบรกตบลงมาจะเป็นเกียร์ N นะครับส่วนเกียร์ R ก็ ดันขึ้นนะครับเป็นเกียร์ถอยหลังกล้องก็จะทำงานเนาะ โอเคแล้วก็ ตัวด้านซ้ายนะครับ จะเป็นตัวก้านไฟเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนหน้าจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือทดลองขับแล้วก็บอกความรู้สึกในการขับนะครับสำหรับเจ้า Benz C220d Avantgarde นะครับปี 2024 คันนี้นะครับผม ความรู้สึกในการขับหรือชอบไม่ชอบยังไงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับ ก็สามารถมาลองเช่าขับกันได้ หรือว่าจะลองดูคลิปก่อนตัดสินใจซื้อก็ได้นะครับ มันก็แล้วแต่ความชอบนะครับ บางคนชอบแบบนี้บางคนชอบอีกแบบหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแต่ละท่านเลยนะครับผม โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็คือคลิปรีวิวภายนอกภายในเบื้องต้นนะครับ ของเจ้า Mercedes-Benz C Class C220d Avantgarde นะครับผมปี 2024 หากสนใจเช่าหรือว่าชื่นชอบนะครับ ก็สามารถติดต่อช่องทางท้ายคลิปได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันเหมือนเดิมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน ก็พบกันใหม่ สวัสดีครับ